โอเค จัดเสร็จแล้วเรียกพี่แอมมาเล่นด้วยดีกว่า มีอะไรเหรอครับน้องโก๊ะ ได้เลย เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวนี้แหละ
Okay.
เล่นอะไรเหรอน้องโก๊ะ ขุดบ่อใส่น้ำให้เป็ดเล่นครับ แล้วทรายมันจะใส่น้ำได้เหรอ ต้องลองดูครับ ถ้างั้นเรามาช่วยกันขุดเถอะ โอเค เอาไปเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวโก๊ะจะเอาคันไหน กูเอาคันนี้ พี่จะเอาเจ้าสีเหลืองนะ ก็เอารถน้ำไปครับ โอเคครับ ส่วนพี่จะเอาคันนี้ เอ๊ะจ้ะ ดินหนืดมากพี่แอม หนืดมากเลยเหรอ ใช่ บุ้งกีเดียว เต็มแล้ว แอมบุ้งกีใหญ่ แล้ว สีดำ แล้ว เปลี่ยนรถดัมใหม่พี่แอม ได้เลยครับ
Okay.
น้องโก๊ะ นี่ เดี๋ยวพี่เอาคันนี้ ใหญ่โตมโหฬาร ใหญ่โต โอ้คันใหญ่ทีเดียวเชียว ใช่ ถ้าเป็นคันใหญ่สุดเนี่ยพี่แอมตักเร็วเร็วเต็มเร็วเร็ว ใช่ไหม นี่เต็มแล้ว ไปแล้วนะน้องโก้ เสร็จแล้ว ยกขึ้นแล้ว ว้าว วางสิ เป็นอุโมงค์เลย อุโมงค์ ดีแล้วนะ โอ้ยโอ้โห เต็มแล้ว เดี๋ยวหน้ายาวคันนี้กูก็เอาหน้ายาวคันนี้ เจ้าเท่า โอ้ติด เต็มละ โอ้โหไม่กี่ทีเต็มแล้วเหรอก็ เต็มแล้วนะเต็มไวมากเลยเต็มแล้ว เดี๋ยวนะ ก็จะต้องเทตรงนี้ เทน้ำเลย แล้วก็เอามาจอดแล้วนะ พี่แอมเอาแมคโครออกให้หน่อยเดี๋ยวโกจะแต่งปากบ่อได้เลยคะ แต่งได้เลยก็ โอเคตรงฝั่งนี้เสร็จแล้วอุ้ย ตกลูก เดี๋ยวติดกันโอ้โหหลุมหายไปนิดนึงเลยเนี่ย
Okay.
มาลองใส่น้ำกันเลยนะโก้มาดูกันว่าน้ำมันจะขังไหม หนึ่ง สอง จะขังไหมเนี่ย โหเป็นโคลนเลย
ก็ขอถือหน่อย
เทเลยเทหมด นี่โอ้ ว้าวน้ำมันขังอยู่จริงๆด้วยน้องโก้
ใช่
ถ้างั้นเราเอาเป็ดมาลงเลย
โอเคครับ
มาเลย
ก็จะถอยหลังเลยนะ
ถอยมาเลยโก้เอ้าติดรถติด รถติด เปิด ได้แล้ว นี่ ไปแล้ว ติดตัวนึง ไปแล้วลูกเป็ดแล้วก็แม่เป็ด นอนเล่นน้ำอยู่ โอ้โห บายบาย เฮ้ยลงเลยเหรอก็
ลงเลยสิ
นั่งเลย โอ้โห
โอ้โหเป็ดออกหมด
อันนี้พ่อเป็ดใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมใช่พ่อเป็ดไหม
พ่ออันนี้พ่อเป็ด